สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ที่กำลังรับชมทางช่องทิดแดงคนไข้ ในขณะนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิง ภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่1มีนาคม 2568 พี่น้องครับหลายสำนัก หลายอาจารย์เด้อนะครับในคลิปนี้ก็ได้เนาะ คลิปก่อนนะครับทิดแดงกับเด็บ บอกในคลิปเนาะว่าใบนี่นะครับขนมไทยนี่แม่พี่น้องนะครับของอาจารย์ท่านนี้นี่ กับเพิ่นบ่ได้ แนบชื่อมันทิดแดงก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อว่าจังใดนั่นน่ะนะครับล่าสุดนี่เพิ่นแนบชื่อมานำพี่น้อง ของอาจารย์แอดทอมบานไรพี่น้องผมนะครับมาแล้วเด้อ อาจารย์เพิ่นแบ่งปันแล้วนะครับพี่น้องครับ พี่น้องผู้ถาผู้คล้องเนาะ ผู้เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์แอดทอมบานไรนี่ก็ บ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงละงวดที่ผ่านมาเพิ่นนี่377สนอกเนี่ย377กับ77เด้อพี่น้องเด้อตรงๆพี่น้องผม ตำแหน่งเพิ่นว่างถือเป๊ะเลยได้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยพี่น้องครับ งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาเลขก็งามอีกแล้วเนาะนะครับเอา แล้วก็ยังมีข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนาวน้ำค้างนะครับงวดที่ผ่านมานี่50ตรงๆข้างล่างเพิ่นนะครับอาจารย์หนาวน้ำค้างงวดนี้เพิ่นก็แบ่งปันมาแล้วพี่น้อง นะครับแนวทางของยายแลพี่น้องครับแนวทางของแอดจอยคอกช้างนะครับคนสรอกราวพี่น้องผม อาจารย์ยืนนะครับแนวทางของป่าปุ่มแนวทางของบุ๋มบิ๋มนะครับอาจารย์หมอนนักคำนวณ อาจารย์แอดปีชานะครับอันนี้ก็งวดที่ผ่านมาก็50คือกันอาจารย์แอดปีชานี่ก็ได้เนาะนะครับศรีสะเกษกันเองพี่น้องครับแนวทางของคนทาลี แนวทางของ อาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีนะครับอันนี้งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็มากับเขา50คือกันเอา เป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ที่แดงพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์หนาวน้ำค้างนะครับ ใบนี้เป็นข้างล่างเพิ่นนะครับเพิ่น อันนี้ก็เน้นเติบเนาะนะครับ งวดที่ผ่านมานี่50เพิ่นมาพี่น้องนี่50เด้อ งวดนี้ก็นี่ละ1มีนาคมนะครับ71 91 79 74 94นะครับแล้วก็41พี่น้องนี่41นี่ตัวน้อยๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวกันเนาะ นี่เป็นข้างล่างนะครับที่เพิ่นตัดออกให้จากชุดเต็มของ อาจารย์หนาวน้ำค้างนะครับ เนี่ยเป็นชุดเต็มเพิ่นพี่น้องครับ71 72 73 74 91 92 93และก็94พี่น้องผม ถัดมาอันนี้เป็นข้างบนของเพิ่นนะครับ194 134 สองหางนี่เด่นกว่าหมู่เด้อนะครับอาจารย์เพิ่นแยกไว้ต่างหากนี่เด่นกว่าหมู่ แล้วก็4หางนี่ก็ร่องลงมานะครับมี013 014 394 034หางรองลงมาเนาะ2ตัวพี่น้องครับ03 04 39 34 14 49แล้วก็คันแม่นเบิ้ลนี่ก็44ตามสูตรตามแนวทางของอาจารย์หนาวน้ำค้างนะครับงวดนี้ก็ให้ พาพี่พาน้องเฮามันๆอีกเด้อนะครับอาจารย์ครับ แนวทางของยายแล่พี่น้องครับ ยายแล่ใบนี้ใบดังเดิมของเพิ่น15 17 35 37 81 32 31 38 12และก็63นะครับใบนี้ของยายแล่ สู่สัญจรเนาะนะครับ แล้วก็ถัดมาใบนี้เป็น3ตัวพี่น้องครับเด่น5กับ3 315 317 835 837 532 631 638 812พี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของยายแล ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์จอยคอกช้างนะครับเพิ่นแบ่งปันมาตั้งแต่ เมื่อวานนี้เนาะนะครับเมื่อวาน18มื้อนี้19 517 268 709 972 17 68 09แล้วก็72นะครับของอาจารย์จอยคอกช้างนะครับ ใบนี้ของอาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมา50เด้อนะครับ50เพิ่นมาเนาะ เลขพ่วงเพิ่นมี5มี7มี8มี0นะครับเพิ่นก็จับใส่กันวันนี้1มีนาคมพี่น้องครับเลขพ่วงเพิ่นมี9มี0มี1มี8นะครับเพิ่นก็ย้ายใส่กัน90 91 98 01 08กับ18นะครับเพิ่นขีดเส้นใต้ที่98 08กับ18เด้อนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นขีดเส้นใต้ที่58 50กับ70นะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีนะครับ อาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีนี่ที่แดงคิดว่าเพิ่นน่าจะเป็นผู้เดียวกันเนาะกับศิษย์บางระจันเนี่ยแม่พี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้คนสรกราวพี่น้องผมนะครับแนวทางข้างล่างของเพิ่น1 มีนาคม 68 91 19 92 29 11 12 21 22 41 14 42 24นะครับพี่น้องครับก็เดี๋ยวเบิ่งจังซี่สิคือหลายหางอันที่จริงก็บ่หลายหางดอกเพิ่นหันลงตัวกลับนำเนาะก็สิบ่ได้กลับตั้งแต่ตัวเบิ่น11กับ22นี่ล่ะนะครับข้อมูลแนวทางของคนสรกราว แนวทางของอาจารย์ยืนนะครับพี่น้องสองตัวทั้งเทิงเพิ่น บ่ต้องกลับพี่น้องผมนะครับเนี่ยบ่ต้องกลับเด้อนะครับเพิ่นว่าจังสั่นเด้ นะครับเอาพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์ยืนกะ แคปไว้เด้อนะครับ ส่วนใบนี้เป็น2ตัวข้างล่างเพิ่นนะครับก็สิมี08 09 00 28 29 20 98 99และก็90นะครับใบนี้งวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นมา50พี่น้อง นะครับข้อมูลแนวทาง2ตัวข้างล่างของอาจารย์ยืน แล้วก็ตามมาด้วยป้าปุ้มนะครับ26 36 46 56 28 38 48 58นะครับข้อมูลแนวทางโอ้เพิ่นได้ระบุบ่นอนนี่เนาะหน่วย ข้างบนหรือข้างล่างเนาะนี่เนาะ แนวทางของบุ๋มบิ๋ม นีรนุชนะครับพี่น้องใครแม่นที่แดงสะกดผิดจังใดก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆเด้อนะครับ ก็สิมี970 570 306 552 207นะครับ แล้วก็2ตัว70 52กับ60นะครับอันนี้เป็นทางเทิงเนาะทางลุมมี28 32 35 71กับ57ข้อมูลแนวทางของบุ๋มบิ๋ม เนียรนุชนะครับ ตามมาด้วยอาจารย์หมอนนักคำนวณนะครับพี่น้องจับตามองที่เลข2และ9นะครับเด่น2กับ9เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจับคู่37 73 22 24 39 93 42 82 28พี่น้องผม นะครับอาจารย์หมอนนักคำนวณ พาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดปรีชานะครับงวดที่ผ่านมา50พี่น้องครับตรงๆเด้อ2ตัวล่าง งวดนี้1มีนาคมนะครับวิ่งรูด2 4 5 2 0 5 2 6 5 2 4 2 0 8 0 2 9 0 4นะครับ6หาง3ตัว แล้วก็2ตัว 4 2 5 2 2 0 6 2 8 2 5 4 9 0 6 5แล้วก็04นะครับของอาจารย์แอดปรีชาพี่น้องครับ คันแม่นอาจารย์เพิ่นเน้นมาที่ดังกสิฟ้าวเอามาสู่เบิงทันทีนะครับ แนวทางของ เอตทัคคะวิริยญาณพี่น้อง392กับ92เด้อพี่น้องเด้อ1มีนาคม68พี่น้องครับ ใบนี้ของอาจารย์พิชัยทันจิตนะครับ09 03 04 06 309 409 609 603ข้างล่างนี่2หางพี่น้อง92กับ72นี่เพิ่นจัดเป็นข้างล่างนะครับของอาจารย์พิชัยทันจิต แนวทางของคนท่าลี่นะครับพี่น้องครับ วิ่งรูด0 0 0 0 5 06แล้วก็55นะครับ3ตัวเพิ่นเน้นที่406กับ006เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คนท่าลี่นะครับ อันนี้เป็นชุดพิเศษของแอดพัชมนพี่น้อง930นะครับ แนวทาง2ตัวบนล่างของศรีสะเกษกันเอง06 05 08 65 68 66 58และก็83นะครับ แล้วก็ถัดมาใบนี้เพิ่นว่าเป็น3ตัวทั้งเทิงทดลองว่าสั่นนะครับ อันนี้เป็นงวดก่อนพุ่นเนาะนี่นะครับ แล้วก็งวดวังหันนี่ งวดนี้อยู่แจนี่เด้อพี่น้องก็สิมี606 605 608 665 668 666 658แล้วก็656นะครับข้อมูลแนวทางของศรีสะเกษกันเอง แนวทางใบนี้ของอาจารย์ทองเปลวนะครับ ข้างล่างเพิ่น2 28 27 18 82 72 81นะครับโอ้28 82 27 72 18 81สนอกนะครับที่แดงก็ได้เนาะ แล้วก็3ตัวพี่น้องครับ776 767 770 772 779 797 707 แล้วก็778เด้อนะครับ1มีนาคม68พี่น้องครับ โอ้ที่แดงมาเห็นจุด3ตัวของอาจารย์ท่องเปียวนี่ก็คือพ่อลุงติ่งเพิ่นว่าโอ้ยเอาเอ้ย มันเบิ่นหน้าเบิ่นหลังมาแล้วหลายงวดแล้วงวดนี้จังไดก็ต้องหำว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับคันแม่นหำอยู่ในนี่ของอาจารย์ท่องเปียวเพิ่นวางไว้ให้นี่ก็สิมีนี่เนาะ797 707จังซี่แหม767จังซี่แหม นะครับเอาพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางนะครับของอาจารย์แอดทอมบ้านไร่พี่น้องผมงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่แดงขยายให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อนเด้อนะครับเนี่ยครับพี่น้องครับ377กับ77อีหลีอีหลีพี่น้องนะครับป๊าดติโทนะครับตรงๆเลยเด้ เนี่ยนะครับ เอางวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วเด้อพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอเด้อนะครับผู้สิจดก็เตรียมจด พี่น้องครับ เนี่ยครับ1มีนาคม2568นะครับ ขนมไทยเนาะนะครับ พี่แดงสิขยายพี่น้องเบิ่งชัดๆก่อน เอา274 974 275 975 294 994 295 995ครับแล้วก็2ตัวนี้74 75 94แล้วก็95ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดทอม บ้านไร่พี่น้องครับ ที่แดงกับบ่ฮู้ว่าเป็นของไผเนาะเอามาสู่พี่น้องเบิ่งก็ได้ เพิ่นบ่ได้ลงชื่อกำกับคันเพิ่นลงชื่อกำกับจังซี่มันก็สิเว้าได้เต็มปากเต็มคำ ว่าเป็นของอาจารย์แอดทอมบ้านไร่นะครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับอาจารย์แอดทอมบ้านไร่และก็ทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์นั่นล่ะนะครับ ขอบพระคุณที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับเพื่อใส่ประกอบการตัดสินใจในการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงวดนี้ล่ะนะครับ1มีนาคม2568นะครับให้พาพี่พาน้องเฮา มันหมานคือเก่าเด้ออาจารย์เอ้ย ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขพี่น้องครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนแวะเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันกราบขอบพระคุณทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์เด้อเอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะครับแบ่งปันโชคลาภให้พี่น้องเฮาเนาะนะครับ เอาพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ